สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็น ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ จะบอกกับท่านว่าผมมาพบกับท่านวันนี้เป็นช่วงวาระพิเศษ พิเศษจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่าน เป็นช่วงพิเศษที่ดาวอังคารหรือมาร์สนะครับ ได้โยกกำลังจะโยกย้ายราศีและในช่วงสงกรานต์พอดีเป๊ะเลย 13-14 เมษายนนี่แหละ ดาวมาร์สหรืออังคารตรงนี้มีการขยับโยกย้ายราศีประกอบกับ ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพที่ 4 ของชาวลัคนาราศีธนูดาวศุกร์หรือดาววีนัสนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพที่ 10 ของชาวลัคนาราศี ธนู ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สามารถจะ พยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูให้ฟังง่ายๆได้ว่า คุณกำลังจะได้รับ ความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียง ที่มีโอกาสที่จะมาจากการงาน นะครับ งานที่คุณทำอยู่มีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียง และเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องพบปะผู้คนมากขึ้น เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องออกสื่อ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้ เก็บเนื้อเก็บตัวเฉยๆไม่ได้ครับ ต้องพยายามพบปะผู้คนในกลุ่มคนที่คุณเข้าไปพบปะผู้คนนั่นแหละ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาจะผลักดันกันแบบไม่รู้ตัวทำให้คุณมีความสำเร็จมีชื่อเสียงขึ้นมา โดยที่คุณเองก็ไม่ได้คาดคิด และในเรื่องของการงานนอกจากความสำเร็จชื่อเสียงตรงนี้แล้ว ผมพยากรณ์ง่ายๆเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูกำลังจะได้เริ่มต้นธุรกิจ ได้เริ่มต้นงานบางอย่างที่ดีสำหรับท่านที่เคยแพลนมาก่อนหน้านี้นะแล้วมันยังไม่ค่อยลงตัวยังผิดฝาผิดตัวยังไม่ค่อยลงล็อก เที่ยวนี้แหละ คุณจะได้ทำออฟฟิศทำบ้านที่อยู่อาศัย บางคนก็ได้ซื้อรถใหม่ บางคนก็ได้ขยับขยายธุรกิจได้เริ่มต้นธุรกิจได้เปิดบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ย นำมาซึ่งความสำเร็จเท่านั้นเลย และใครก็ตามที่การเงินมันชักหน้าไม่ถึงหลังมาก่อนหน้านี้ ช่วงที่ดาวย้ายตรงนี้แหละครับ การเงินคุณจะดีขึ้นแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบ คุณอาจจะหมดเงินไปกับการ เขาเรียกว่าซื้อของที่อาจจะจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้าง คุณอาจจะหมดเงินไปกับการเสริมสวย คุณอาจจะหมดเงินไปกับการอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะได้มันสนองนี้ตัวคุณเองเนี่ย แต่อย่างไรก็ดีคุณก็ยังมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้อย่างสบายๆเลยครับ ผมถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากๆทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ มันแบ่งออกเป็น2ส่วนดังต่อไปนี้ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ในช่วงที่ดาวมันขยับตรงเนี้ย ทั้งดาววีนัส ดาวศุกร์ ดาวอังคารอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะมีเรื่องที่ได้คุยกับคู่ครองของคุณหรือแฟนของคุณ เกี่ยวกับเรื่องการลงหลักปักฐาน เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรือความก้าวหน้าต่างๆ คุณจะได้คุยกันถึงเรื่องของแผนงานในการที่จะ ทำอะไรบางอย่างให้คุณกับเขากับ คู่ของคุณมีความมั่นคงมากมากยิ่งขึ้น มันแปลความหมายได้ในลักษณะนี้นะครับ มันแปลความหมายถึงว่าการที่ดาวมันมีการโคจรอยู่ในแบบนี้ ลัคนาราศีธนูดาวเสาร์ก็มาทับตำแหน่งดวงคุณ แล้วก็ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพที่4 ดาวอังคารไปอยู่ในภพที่6 ผมกำลังจะบอกคุณว่าการที่คุณนะครับเริ่มต้นหรือทำอะไรมาก่อนหน้านี้ ที่ทำหรือแพลนไว้กับคู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วมันรู้สึกว่าทำได้ครึ่งๆกลางๆ มันจะเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ทำให้มันสำเร็จขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าใครคนนึงจะมีการอยากจะซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยกับแฟนคุยกันไว้แล้วยังไม่ได้ซื้อโอเอหาเฮอะไรอยู่นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็มีการที่ทำให้มันมีความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา อันนี้คือความอัศจรรย์ ส่วนเคล็ดลับบางอย่างในเรื่องของ คู่ครองตรงนี้นะครับ ผมกำลังจะบอกคุณว่า ช่วงนี้แฟนคุณจะต้องการการเอาใจใส่ดูแลจากคุณเป็นพิเศษ บางครั้งเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณดูแลเขามากๆ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็น คนพิเศษที่ให้คุณดูแลให้คุณรักเขามากๆ ในช่วงเวลาตรงนี้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับคนที่ยังโสด นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสด คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องรักเข้ามาเหมือนกัน แต่เป็นความรักในลักษณะที่ว่าคุณเองคาดเดาไม่ถูกนะ เพราะคนที่เข้ามาเจอคุณเนี่ยมันเป็นคนคล้ายๆกับเป็นคนสองอารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือเป็นลักษณะของคนซึ่งแม่งมีความเป็นติด ติดแตก เป็นคนที่อินดี้ของแม่งคนเดียวฮะ คือไม่รู้ใครมันไม่เข้าใจกูกูเข้าใจกูตัวเองคนเดียว มันอยู่ในโลกแห่งตัวกูเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณจะไปเจอกับไอ้คนอินดี้แบบเนี้ย นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะครับ แต่กำลังจะบอกคุณว่าเขาจะมี character แบบเนี้ย จะเป็นคนที่มีนิสัยแบบเนี้ย คุณก็ จะเจอคนลักษณะนี้เลย นะครับ ถ้าดวงคุณดาวความรักมันไม่ ติดลบเกินไปนะ มีโอกาสที่จะเจอคนในลักษณะนี้เข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูใครที่สุขภาพไม่ดี หรือว่ามีความรู้สึกกังวลใจอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ จิตตกในเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น หรือคุณอยากจะลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่ให้ตัวเราเองแข็งแรงให้สุขภาพเราดี หรือว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป